เมื่อวันอาทิตย์ต้นเดือนที่ผ่านมา ณ ศาลาปฏิบัติธรรม ศูนย์ปฏิบัติธรรมพัทลุง คณะกัลยาณมิตรในจังหวัดพัทลุงและใกล้เคียง ได้พร้อมใจกันมาร่วมงานบุญพิธีบูชาข้าวพระ โดยท่านประธานสงฆ์นำคณะกัลยาณมิตรทุกท่าน ปฏิบัติธรรมในพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมผู้มีบุญทั่วโลก ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดช่อง จี บี เอ็น ซึ่งพิธีบูชาข้าวพระของวัดพระธรรมกาย และศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วประเทศ รวมทั้งวัดพระธรรมกายในต่างประเทศ ถือเป็นธรรมเนียมที่สืบทอดมายาวนาน โดยจะจัดขึ้นทุกวันอาทิตย์ต้นเดือน เพื่อให้ผู้มีบุญได้สั่งสมบุญร่วมกัน สำหรับการจัดกิจกรรมงานบุญในครั้งนี้ ทางศูนย์ปฏิบัติธรรมพัทลุง ยังคงมีมาตรฐานรักษาความปลอดภัยตามนโยบายของทางภาครัฐ โดยคณะกัลยาณมิตรที่เข้าร่วมงานบุญต้องวัดอุณหภูมิร่างกาย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ สวมหน้ากากอนามัยทุกท่าน และนั่งห่างกัน เพื่อความปลอดภัยของทุกท่านที่มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ค่ะ